คลิปนี้นะคะจะเป็นการฝึกโยคะบำบัดอาการปวดต้นคอนะคะ จากภาวะหมอนรองกระดูกต้นคอทับเส้นประสาทค่ะ ปัจจุบันนะคะเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่คนเราทุกวันนี้นะคะ นั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ค่ะ และไม่ว่าจะเป็นเด็กนะคะ นักเรียนวัยรุ่นวัยทำงานจนถึงกระทั่งวัยเกษียณอายุนะคะ ทุกคนต่างใช้โทรศัพท์มือถือวันละหลายๆชั่วโมงค่ะ ซึ่งท่าที่เราใช้ในการเล่นโทรศัพท์นะคะ หรือนั่งทำงานนะคะ เราจะต้องยื่นมือมาด้านหน้าเพื่อจับโทรศัพท์ใช่ไหมคะ แล้วการที่เรายื่นมือมาข้างหน้าตลอดเวลาเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อทรวงอกด้านหน้าแล้วก็หัวไหล่ด้านหน้านะคะ เขาถูกทำให้หดสั้นลงนานเข้าก็ตึงตัวนะคะ เกิดการเกร็งค้างค่ะ แล้วก็กล้ามเนื้อหลังนะคะทำงานหนักจนกระทั่งอ่อนล้าแล้วก็อ่อนแรงนะคะทำให้ผลที่ตามมานะคะ ก็ทำให้เรามีอาการปวดต้นคอนะคะ ปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังบริเวณต้นคอบ่าไหล่ที่เราคุ้นเคยกันในชื่อว่า ออฟฟิศซินโดรม นะคะแต่จริงๆแล้วเขามีศัพท์เรียกเฉพาะนะคะ อาการปวดต้นคอเรื้อรัง จากการเล่นสมาร์ทโฟน หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะว่า Text Neck Syndrome ค่ะ ครูนาเคยทำคลิปอธิบายเรื่องนี้ไว้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เข้าไปดูได้ค่ะ โดยทั่วไปนะคะกะโหลกศีรษะของเรานะคะ จะมีน้ำหนักประมาณ หก กิโลกรัมค่ะ ถ้าเราอยู่ในลักษณะตัวตรงนะคะ หมายถึงหูนะคะ อยู่ในแนวกึ่งกลางของหัวไหล่นะคะ คอของเราเนี่ยจะต้องรับน้ำหนักของศีรษะประมาณ หก กิโลกรัม ถ้าเราก้มหน้าลงมา สิบห้า องศานะคะ ต้นคอของเรานะคะ จะต้องรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าทันที และถ้าก้มลงมาถึง สามสิบ องศานะคะ น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นเป็น สาม เท่าเลยค่ะทีนี้สิ่งที่มาเป็นตัวรองรับหรือดูดซับแรงที่มากระทำกับคอของเรานะคะ ก็คือหมอนรองกระดูกค่ะ จะเห็นว่าเขามีลักษณะเป็นเจลลี่ใสๆนะคะ เขาจะแทรกขั้นอยู่นะคะ ระหว่างกระดูกสันหลังทุกข้อต่อเลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทำงานอยู่ในลักษณะที่ก้มคอตลอดเวลานะคะ ก็เท่ากับว่าเป็นการเพิ่มแรงบีบอัดนะคะ ไปที่หมอนรองกระดูกค่ะ นานเข้านะคะ เขาก็จะเริ่มเสื่อมนะคะ เริ่มปริแล้วก็มีรอยแตกค่ะ แล้วถ้ายังคงใช้งานซ้ำๆนะคะ แบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ ความรุนแรงก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ เขาก็จะปริแตกแล้วก็ปลิ้นออกมาไปกดทับเส้นประสาท เกิดภาวะของหมอนรองกระดูกต้นคอทับเส้นประสาทค่ะ อาการของภาวะหมอนรองกระดูกต้นคอทับเส้นประสาทนะคะ ก็คือจะมีอาการปวดต้นคอรุนแรงตามแนวโคนเส้นประสาทค่ะ อาจจะปวดร้าวลงมาตามสะบักไหล่นะคะ ลงแขนแล้วก็มือค่ะ ถ้าเป็นมากนะคะ ก็อาจจะมีอาการชาหรือกล้ามเนื้ออ่อนแรงได้ค่ะ ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้นะคะ ควรจะรีบไปพบแพทย์นะคะ เพื่อตรวจประเมินความรุนแรง และหาแนวทางการรักษาต่อไปค่ะ การฝึกโยคะไม่อาจช่วยให้กระดูกต้นคอหรือหมอนรองกระดูกที่เสื่อมแล้วนะคะ กลับมาหายเสื่อมได้ค่ะ แต่ว่าเขาจะช่วยฝึกบริหารนะคะ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะในส่วนของกล้ามเนื้อรอบๆต้นคอนะคะ รวมถึงกล้ามเนื้อบริเวณบ่าสะบักหลังส่วนบนค่ะ แล้วก็ยืดเหยียดนะคะ จัดปรับแนวกระดูกสันหลังนะคะ ให้กลับมาอยู่ในแนวตามธรรมชาติค่ะ เมื่อกล้ามเนื้อแข็งแรงนะคะ เขาก็จะมาช่วยดูดซับนะคะ มารองรับแรงหรือน้ำหนักที่มากระทำกับหมอนรองกระดูกต้นคอค่ะ ช่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ และเราก็จะไม่ปวดคอค่ะ ในช่วงหน้านะคะ เราจะมาฝึกโยคะบำบัดอาการปวดต้นคอกันค่ะ และไม่ว่าคุณจะมีภาวะของหมอนรองกระดูกต้นคอทับเส้นประสาทหรือไม่มีนะคะ ทุกคนสามารถฝึกได้เลยค่ะ เป็นการป้องกันไปในตัวด้วยนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ Neck Retraction หรือชินทักนะคะ เป็นท่าหดคอเก็บคางเข้ามานะคะ ท่านี้จะช่วยจัดปรับแนวกระดูกต้นคอของเรานะคะ ให้กลับเข้ามาอยู่ในแนวตามธรรมชาติค่ะ เราจะนั่งทำหรือยืนทำหรือนอนทำก็ได้นะคะ แต่วันนี้ครูนาจะสาธิตในท่านอนนะคะ เพราะว่าจะง่ายสำหรับผู้เริ่มต้นค่ะ เราจะนอนหงายลงมาเลยนะคะ นอนหงายลงมาสบายๆนะคะ สำหรับคนที่มีบุคลิกคอยื่นนะคะ คางเขาจะเชิดไว้แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ให้เราเอามือนะจับด้านหลังศีรษะไว้สองข้างเลยนะคะ แล้วยกศีรษะขึ้นค่ะ ให้เราเก็บคางเข้ามากดคางเข้ามาหาอกนะคะ แล้วเราค่อยๆวางศีรษะลงไปใหม่ วางด้านหลังศีรษะลงไปนะคะ บนพื้นเสื่อเลยนะคะ นี้หัวไหล่นะคะ คนที่มีไหล่งุ้มเนาะเขาหัวไหล่เขาก็จะยกแบบนี้นะคะ ให้เราพยายามกดหัวไหล่เปิดออกไปนะคะหงายฝ่ามือวางไว้ข้างลำตัวค่ะ ค่ะ เราจะบริหารด้วยการหดคางเข้ามาทำเป็นคางสองชั้นนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ให้เรากดคางเข้ามาหาอกเนาะ ทำคางสองชั้นเลยนะคะ เราค้างไว้นะคะ ใหม่ๆเราอาจจะค้างไว้แค่สิบห้าวินาทีนะคะ แล้วค่อยๆคลายค่ะ ถ้าเราทำคล่องขึ้นเก่งขึ้นแล้วนะคะ เราสามารถจะค้างไว้ได้เลยนะคะ หนึ่งนาทีนะคะ เพิ่มขึ้นเป็น สองถึงสาม นาที แล้วค่อยๆเพิ่มไปจนถึง ห้า นาทีนะคะ ให้เราถ้าเก่งแล้วนะคะ ให้ทำค้างไว้ ห้า นาทีนะคะ สองครั้งนะคะ เช้าแล้วก็เย็นนะคะ ก็จะช่วยจัดปรับกระดูกคอของเรานะคะ ให้กลับเข้ามาอยู่ในแนวธรรมชาติดีขึ้นนะคะ ช่วยปรับบุคลิกให้หลังตรง แล้วก็คอไม่ยื่น แล้วก็ถ้าคอไม่ยื่นแล้วเนี่ย อาการปวดคอเนี่ยก็จะบรรเทาลงนะคะ ใหม่ๆนะคะเราก็คลายก่อนนะคะแล้วก็หดกลับมาใหม่ นะคะกดค้างลงมา ตอนแรกเราอาจจะใช้นิ้วช่วยช่วยกดลงมานะคะทีนี้ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็ไม่ต้องใช้นิ้วช่วยนะคะ ถ้าเราเข้าใจหลักการนะคะเราก็สามารถนั่งทำก็ได้หรือว่ายืนทำก็ได้นะคะในท่ายืนหรือท่านั่งเนี่ยครูนาเคยสอนไว้นะคะในคลิปเอ่ออาการ Text Neck Syndrome นะคะถ้าใครยังไม่เคยดูนะคะเข้าไปดูได้นะคะ ค่ะให้เราเก็บค้างแบบนี้นะคะค้างไว้เท่าที่เราได้นะคะทำบ่อยๆนะคะเช้าเย็นนะคะ ค้างไว้ถ้าทำได้ห้านาทีก็ได้ถ้าใครไหวนะคะสิบนาทีนะคะยิ่งนานก็จะยิ่งได้ผลมากขึ้นแต่ให้เราทำเท่าที่เรารู้สึกสบายนะคะถ้าเกิดเมื่อยหรือล้าก็ให้เราคลายได้นะคะเราจะไปท่าที่สองเลยนะท่าที่สองจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อช่วงบ่าสะบักแล้วก็หลังส่วนบนทั้งหมดเลยนะคะ จะช่วยคลายพวกข้อต่อหัวไหล่แล้วก็ช่วยจัดเรียงกล้ามเนื้อเส้นเอ็นนะคะที่ด้านหลังแล้วก็หัวไหล่ทั้งหมดเลยค่ะ นะคะแขนวางข้างลำตัวหงายฝ่ามือไว้สบายๆนะคะขาห่างกันเล็กน้อยสบายๆผ่อนคลายเลยนะ หายใจเข้านะคะเรายกมือขึ้นมาลอยจากพื้นเล็กน้อยค่ะแล้วค่อยๆวาดนะคะเลียดพื้นไป ไม่ติดพื้นนะคะเหนือพื้นเล็กน้อยค่ะวาดขึ้นไปด้านบนเหนือศีรษะเลยมาบรรจบกันที่เหนือศีรษะนะคะ หายใจออกค่ะเราค่อยๆลดกลับลงมาช้าๆ แบบนี้นับหนึ่งครั้งนะคะให้เราทำสิบครั้งค่ะคุณอาสาธิตให้ดูอีกสักสองครั้งนะคะยกแขนขึ้นมาเหนือพื้นเล็กน้อยนะคะสูดลมหายใจเข้าค่ะวาดไปทางด้านข้าง แล้ววาดขึ้นไปเป็นวงกลมเลยนะคะขึ้นไปเหนือศีรษะ นะมือประสานกันตรงนี้เอ่อไขว้กันไว้เฉยๆนะคะหายใจออกค่ะค่อยๆลดลงมา ช้าๆนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะรู้สึกถึงการทำงานของกล้ามเนื้อสะบักนะคะแล้วก็ไหล่ด้วยเนาะ อ่ะวางลงผ่อนคลายนะคะ คุณอาสาธิตอีกครั้งหนึ่งนะคะยกขึ้นมาเหนือพื้นเล็กน้อยค่ะหายใจเข้าวาดไปด้านข้างวาดขึ้นไปเหนือศีรษะ เอามือซ้อนกันไว้นะคะแล้วก็หายใจออกค่อยๆคลายกลับมา สำหรับผู้สูงอายุนะคะถ้าไม่มีแรงที่แขนหรือว่าไหล่นะคะมีปัญหานะสามารถลากตามพื้นไปได้นะคะลากตามพื้นไปได้เลยนะคะแต่ถ้ามีแรงดีขึ้นนะคะเราก็ค่อยๆยกขึ้นมาเหนือพื้นเล็กน้อยแล้วก็เลียดไปนะคะแต่ว่าเราจะไม่แตะพื้นแต่ถ้าไม่ไหวนะคะช่วงแรก วางพื้นได้ค่ะเราค่อยๆลากไป เอามาจบกันด้านบนเสร็จแล้วค่อยๆลดกลับลงมาที่เดิมช้าๆนะคะ วางไว้ข้างลำตัวผ่อนคลายค่ะทำให้ครบสิบครั้งนะคะไปท่าที่สองต่อเลยนะคะยังมือยังหงายวางไว้อยู่ในท่าเดิมอยู่เลยนะคะ หายใจเข้านะคะค่อยๆยกแขนขึ้นมาค่ะยกขึ้นมาตั้งฉากเลย แล้วหายใจออกค่อยๆลดลงไปนะคะลงไปทางเหนือศีรษะลงไปแตะพื้น ใครที่ไหวยืดศอกให้ตึงไว้นะคะถ้าไม่ไหวปวดไหล่หรือว่าไม่มีแรงนะคะก็งอศอกได้นะคะทำเท่าที่ทำได้ค่ะ ค่อยๆยกกลับมา ช้าๆนะคะ แล้วค่อยๆลดลง ผ่อนคลายค่ะ ครั้งหนึ่งนะหายใจเข้าค่ะค่อยๆยกขึ้นมาช้าๆคู่กัน เราค่อยๆลดลงไปจังหวะลดลงเราจะผ่อนลมหายใจออก หายใจเข้ายกกลับขึ้นมา หายใจออกค่อยๆลดลง ผ่อนคลายค่ะทำให้ครบสิบครั้งนะคะท่าที่สามนะ ยังอยู่ในท่าเดิมนะคะหงายฝ่ามือวางไว้ข้างลำตัวคล้ายๆกับท่าแรกเลยนะคะ หายใจเข้าค่ะค่อยๆวาดแขนไปทางด้านข้าง วาดขึ้นไปเหนือศีรษะเลยคราวนี้เอามือไขว้กันไว้นะคะแล้วเราจะยกขึ้นมา นะขึ้นมาให้ตรงกับศีรษะของเราตั้งฉากไว้แล้วค่อยๆลดลงมา ค่อยๆคลายมือออกมานะคะแล้วค่อยๆลดมือลง ทีนี้เราจะทำย้อนกลับนะคะยกขึ้นมาไขว้กันไว้ก่อน แล้วยกขึ้นไป ตั้งฉากไว้ แล้วค่อยๆลดลงไปด้านบนเหนือศีรษะ แตะพื้นไว้นะคะ แล้วก็ ยกขึ้นมาเหนือพื้นเล็กน้อยค่ะแล้วค่อยๆวาดกลับมา เราลดมือลงผ่อนคลายค่ะ แบบนี้เราเรียกว่าหนึ่งรอบนะคะให้เราทำสิบรอบค่ะคุณอาสาธิตอีกครั้งหนึ่งนะ ยกขึ้นมาเหนือพื้นเล็กน้อยค่ะค่อยๆวาดไปนะคะไปทางด้านข้างแล้วก็วาดขึ้นไปเหนือศีรษะ เอามือไขว้กันไว้ค่ะแล้วยกกลับขึ้นมา ตั้งฉากเลยแล้วก็ลดลงมาหาหน้าท้อง คลายมือออกกลับมาด้านข้างลดมือลงผ่อนคลาย ทำย้อนกลับนะคะยกขึ้นมาไขว้กันไว้ เรายกขึ้นไปเหนือศีรษะเลยนะคะอยู่ในแนวตั้งฉาก ค่อยๆขึ้นไปด้านบนเหนือศีรษะแล้วลดลง นะคะค่อยๆคลายมือออกว่าไปทางด้านข้าง ช้าๆนะคะกลับมาจุดเริ่มต้นแขนอยู่ข้างลำตัวลดมือลงผ่อนคลายค่ะ ให้เราทำแบบนี้นะคะสิบครั้งค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการฝึกบริหารกล้ามเนื้อรอบๆลำคอให้แข็งแรงนะคะท่านี้เราเป็นการบริหารลำตัวช่วงบนนะคะช่วงคอนะคะดังนั้นเราจะนั่งกับพื้นหรือนั่งเก้าอี้หรือทำในท่ายืนก็ได้นะคะเอาที่เราสะดวกค่ะอยู่ในลักษณะตัวตรงหลังตรงนะคะหูอยู่ในแนวเดียวกับกึ่งกลางของไหล่นะคะคนที่มีบุคลิกคอยื่นแบบนี้อยู่นะคะให้หดคางเก็บคางเข้ามาก่อนเปิดไหล่ออกไปให้หูอยู่ในแนวเดียวกับกึ่งกลางของไหล่นะคะศีรษะตั้งตรงไว้นะคะหัวไหล่ผ่อนคลายค่ะเราจะฝึกเกร็งต้านนะคะกล้ามเนื้อลำคอสี่ทิศทางเลยนะคะก็มีการเอียงศีรษะมาทางขวานะคะลำคอทางด้านซ้ายด้านขวานะคะด้านหน้าด้านหลังนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อที่ใช้ในการหมุนคอนะคะเป็นการฝึกให้แข็งแรงด้วยการออกแรงเกร็งต้านกันนะคะวิธีก็คือเราจะเอาฝ่ามือนะคะดันขมับไว้แปะไว้ที่ขมับก่อนศีรษะตั้งตรงหัวไหล่ผ่อนคลายนะคะ เราจะออกแรงเกร็งต้านเราจะทำ lateral bending ก่อนเหมือนกับว่าเราจะเอียงหูข้างขวามาหาไหล่ขวาแต่เราเอามือดันต้านไว้ดังนั้นเราจะไม่เห็นการขยับของศีรษะเหมือนกับศีรษะเราอยู่นิ่งๆแต่จริงๆแล้วเรากำลังออกแรงอยู่เนาะนะคะหายใจเข้านะคะหายใจออกค่ะเราออกแรงเกร็งต้านกันนะคะเราจะเอาหูมาหาไหล่แต่ว่าเราเอามือดันไว้นะคะศีรษะมันก็เลยอยู่นิ่งๆอยู่นะคะแต่ตอนนี้เราออกแรงกล้ามเนื้อทางด้านฝั่งขวาอยู่นะคะ ให้เราค้างไว้ตรงนี้นะคะ ห้าถึงสิบห้า วินาทีหรือเราจะนับเป็นรอบลมหายใจนะคะประมาณสามรอบก็ได้ค่ะ พอครบแล้วนะคะให้เราคลายนะคะแล้วก็ทำซ้ำนะคะอย่างน้อยนะคะห้าครั้งค่ะเสร็จแล้วก็มาทำข้างซ้ายนะเอามือซ้ายนะคะแปะขมับไว้แบบนี้เลยศีรษะตั้งตรงนะคะหัวไหล่ผ่อนคลาย หายใจเข้าค่ะหายใจออกออกแรงเกร็งต้านกันนะคะเราจะเอียงหูมาหาไหล่แต่มือเราดันต้านไว้นะคะศีรษะไม่ขยับค่ะหายใจเข้าออกตลอดเวลานะคะไม่กลั้นลมหายใจเนาะประมาณสามรอบลมหายใจแล้วเราก็คลายนะคะแล้วก็ให้เราทำซ้ำนะคะอย่างน้อยห้าครั้งค่ะ เราสามารถทำได้บ่อยๆทั้งวันเลยนะคะทีนี้ทิศทางด้านหน้าก็เราก็เอามือนะคะแปะหน้าผากไว้แบบนี้จะเอามือเดียวหรือสองมือก็ได้นะคะศีรษะตั้งตรงหัวไหล่ผ่อนคลายนะหายใจเข้าหายใจออกเหมือนกับว่าเราจะก้มหน้าลงมาแต่เราเอามือดันต้านไว้นะคะศีรษะก็เลยไม่ขยับเนาะค้างไว้ตรงนี้นะคะสามรอบลมหายใจนะคะแล้วก็คลายทำซ้ำห้าครั้งนะคะด้านหลังเหมือนการประสานมือด้านหลังศีรษะเลย นะหายใจเข้าหายใจออกเหมือนเราจะแหงนหน้าขึ้นแต่มือดันต้านไว้นะคะค้างไว้นะคะออกแรงเราออกแรงอยู่เนาะแต่มันดูไม่ออกใช่ไหมคะค้างไว้สามรอบลมหายใจค่ะ แล้วก็คลาย แล้วก็ทำซ้ำอย่างน้อยห้าครั้งเหมือนกันเลย ครบสี่ทิศทางแล้วนะคะ เหลือหมุนคอไปทางขวา แล้วก็หมุนคอไปทางซ้าย ถ้าเราเราจะออกแรงกล้ามเนื้อที่ใช้หมุนคอไปทางขวา แล้วก็เอามือนะคะ แปะแก้มขวาไว้แบบนี้เลย หายใจเข้า หายใจออกเหมือนเราจะหมุน เหมือนเราจะหมุนคอไปทางขวาแบบนี้ แต่เราเอามือดันไว้ไม่ให้มันหมุนไปเนาะ มันก็จะอยู่นิ่งๆนะคะ แต่เราได้ออกแรงกล้ามเนื้อคอเรารู้สึกเมื่อยคอนะ <laughs> ค้างไว้สามรอบลมหายใจนะคะ แล้วก็คลายทำห้าครั้งอย่างน้อยเหมือนกันเปลี่ยนข้างมาทำข้างนี้เหมือนกันเลย เหมือนเราจะหมุนคอไปทางซ้าย แต่เราเอามือดันต้านไว้นะคะ เป็นการออกแรง ต้านแล้วก็สู้กันนะคะ นะคะ เขาเรียกว่า isometric hold เนาะ ค้างไว้นะคะ เป็นการออกกำลังง่ายๆนะคะ ช่วยให้กล้ามเนื้อรอบๆคอแข็งแรงค่ะ ทำได้ทุกที่เลยนะคะ ทำบ่อยๆนะคะ นึกได้ตอนไหนก็ทำตอนนั้นนะคะ และถึงแม้ว่าคุณจะมีภาวะของหมอนรองกระดูกต้นคอทับเส้นประสาทอยู่แล้วก็ตามนะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยสามารถหายจากอาการปวดต้นคอได้ด้วยวิธีการรักษาแบบประคับประคองค่ะ โดยมีวิธีการดูแลเบื้องต้นนะคะ ให้ช่วยบรรเทาอาการปวดต้นคอนะคะ โดยไม่ต้องผ่าตัดดังนี้ค่ะ ข้อแรกก็คือให้เราปฏิบัติตัวเสียใหม่นะคะ ตามคำแนะนำของแพทย์นะคะ รับประทานยาตามที่แพทย์สั่ง แล้วก็พยายามให้ศีรษะตั้งตรงเข้าไว้นะคะเวลาทำงานก็ไม่ก้มหน้าก้มคอจนมากเกินไปค่ะ เราใช้วิธีจัดปรับจัดวางอุปกรณ์การทำงานนะคะ ให้อยู่ในระดับสายตา แล้วก็เวลาเล่นโทรศัพท์นะคะ ก็ให้ใช้วิธียกขึ้นมาด้านหน้านะคะ เราจะได้ไม่ต้องก้มคอค่ะ ข้อสองนะคะ คือเราควรจะหมั่นฝึกบริหารกล้ามเนื้อให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อรอบๆคอเนี่ย ถ้าเกร็งต้านนะคะ เราสามารถ ทำได้ตลอดเวลานะคะ ทำได้ทั้งวันไม่ว่าที่ไหนก็ทำได้นะคะ รถติดอยู่หรือว่านั่งอยู่บนรถไฟฟ้านะคะ เราก็สามารถออกแรงเกร็งต้านแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะ เขาดูไม่ออกว่าเราทำอะไรอยู่ จริงๆเรากำลังออกกำลังกายอยู่นะคะ กล้ามเนื้อคอแข็งแรงนะคะ เขาก็จะมาช่วย support หมอนรองกระดูกนะคะ ทำให้เราไม่ปวดต้นคอ เหมือนกับคนแก่ที่มีพี่เลี้ยงนะคะ ล้อมหน้าล้อมหลังซ้ายขวาเลย เราจะมั่นใจได้เลยว่าคนแก่คนนี้จะไม่บาดเจ็บค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ช่วยส่งต่อให้เพื่อนของคุณ ที่คุณรู้ว่าเขากำลังมีอาการปวดต้นคออยู่นะคะ แล้วถ้าฝึกแล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่างไรนะคะ ก็อย่าลืมเล่าสู่กันฟังนะคะ หรือคอมเมนต์มาที่ใต้วิดีโอนี้ หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจก็ได้ค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ อยากได้ต้องทำเอง แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ